แนวได้แนวได้นายพันทองซาเจอได้ ขาอ่อนๆขาขาวๆเพิ่นว่า เจอแล้วสาม สามโตสามโต เอา สบายดีทุกคน อ่า มื้อนี้ก็ตื่นเช้ามากท่านได้ออกไปไสดอก แต่ว่านายพันทองซาเพิ่นมาละ
อ่ะสวัสดีทุกคน
ได้สบายดี
พอหมูได้พอห้อยมันยำ
เออ
หมูชามโตใหญ่เติบ
สามโต
ประมาณสองโซบายตัวหนึงนั่นคือสามพอแล้วตัวหนึง
อืม อืม
ไม่ไหม้เลยเขาดอนนี่
เออเข้าในทรง
เวนออมแล้วบ่บ่เห็นมันกาย
อืม
อันมาอยู่หันละ
โอ้
เอ้มัน
เอออันไอ้ร้อยอันนั้นได้ นายพันทองซาเจอห้อยหมูใหม่ๆเลยเขาไปในดงทรงกงบางปางนะ อันนั้นแหละ มีแต่มารวมโตกันแล้วก็จัง ไปตาม
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
เอากระเพาะเอากระโตมันนี่หมูชามโตก็ขี้ในทางเลยมันเนาะ
โอ้โห ไอ้ลอยเจอแล้ว
ทางนี่นี่นึงนี่
ดอลเลอร์ดอลเลอร์ทำ
ในทางนี้แล้ววะ
เอาเลย
โอ้ในผ่านเขาเจอแล้วฟังได้นี่หมูสามโตนะเพิ่น
เออเจอละ
เพิ่นนำนะ เจอเจอฮอนกระโตเพิ่นวะ
อะไร
อยู่ในทางนี่
มันเปลี่ยน
ทางที่เจ้าเจอนั่นแหละ
ยังมันเป็นคืนมันเจอ
เออ เออเอาเดี๋ยวจังได้กับเบิ่งนำกันทุกคนแต่ว่าในผ่านตอนนี้ จังไดเบิ่ง แนวใดแนวใดให้ให้ไปนำบ่ หรือว่าสิกลับมาพี่ สิกลับมาพี่หรือว่าแนวใด
มันเต้นวุ่นๆเลยชามชามโตในทางนี่บอลห้อยมันความเขาขีดขึ้นนี่แหละ
เออคอย
อืม
ลงมาอีกเอายางมาทำทางมันดองเลยจุ๊บ
ขีดเช้านี่
อืมแล้วแต่
โอ้ยมันเป็นคืน
เปลี่ยนพืชละ
เออ
อืม
เอาเราพอแล้วก็มันเว้นไปพุ่น
อืม
แล้วแล้วมันเป็นคืนบัดนี้หมูนี่
อืมนั่นแหละเปลี่ยนพืชแล้ว
อืมปีนขึ้น
มันมันขามทางแล้วบ่ละวะนะ
อ่ะเราว่ามันดองดองความทางเลย
เออ
มีหอยขีดนะหันนะเจ้าเนาะ
เออเออค่อยละขีด
แสดงว่าแสดงว่าเออแสดงว่าเรามาแล้วมันปีนขึ้น
ขีดบางได้นี่
ค่อยนี่ละขีด
เราว่าเจอมันดองขามทางเลย
เออของเจ้าเวียนอ้อมเลยมันถือกลืนเจ้าแล้วมันปีนขึ้นบางที
อืม
คอยขีดขีดแล้วก็ขีดลูกขีดลูกชวนเข้าไปมันก็เอานะไปเว้นมาเมนแล้วก็
อืมอืม
โอ้ย
แสดงว่าเราลงมาเดี๋ยวนี้
ได้บอบอนมามาบอบอนมาเข้าบอลแล้ว เนี่ย
อืมเข้าบอลก่อน
เขาได้นำได้เข้าได้นี่ สามโตได้หลังกันเลยลุด
เออมาบอลก่อนบ่
อืม
เลยนี่
กินข้าวกินหยังกันเนาะ
เอากินข้าวก่อนเดี๋ยวจังไป
อืม
อ่าโอเคโอเครวมตัวกันอยู่บอลเด้อ รหัสขาอ่อนๆขาขาวๆ
อ่ะตอนนี้เบิกละ
มันนิ่งแล้ว
ก้อยเลยเลยเว้นแต่แต่ละมันยังมืดอยู่นะคอยเข้าไปนะ
โอ้ ไหนได้ทีมงานเข้ามาละ มาเลยอะไรเจอ
กระโดดข้ามทางเลย
มาแล้วก็
ข้ามทาง
ความบนเก่าเลย
คำบังเก่าวังในพัน
อืมบ่นายพานทองซาขีดไว้นะ
แม่น
อืม
คอยยางไปแล้วคอยบ่ยื่นคอยบ่ทันหอดหอยเจ้าขีดนะคอยคอยยางไปยื่นอยู่อันนั้นพอดีเลยมันความคอยไปยื่นอยู่พุ่น
เออ
ยื่นอยู่ไกล เห็นแต่กระโตมันออกหลุดหลุดหลุด
กระโต
โอ้
โอ
กระโตบ่ขี่รถบ่มันเนาะนะ
้ไกลเออ
ว้า หก
อยู่นี่
ลบหอยเก่าเลย
พอดีไปนำเนาะ
โอ้ยน้ำเลย
อืม
สามต่อ
ขันมันนี่ฮัน
ทัน
อืม
ตัวตัวนึงน่ะใหญ่กว่าหมู่
พอหอโตเลยเนาะ
ใหญ่ตัวหนึ่งเพียงแอวนี่คอยเบิ่งฮะ
นะตัวนึง เออ
ตัวหนึ่งป๊อด
โอ้ สามศอกคนแล้วเนาะ
เออ
สองตัวนั่นรุดสองตัวนั่นห้อยมัน
ขนาดใหญ่ตัว
ถ้าทีมงานมาทีมงานไปทางใดพันบอลได้ไปทางใดพันบอล
พอก็ขึ้นว่ามันไปนี่นะมัน มันต้อง มีคันมีมันมีอยู่นี่ก็มันกลายไปพุทธ
ยังไปชงเพิ่นไปกกมังให้
บ่บ่บ่
ไม่ขึ้นดอกมันล่ะ
เออ
มันขึ้นมาหากินมาหาดุดด่านแล้วมันสิกลับคืน
เออ
คู่เทือหมูอยู่นี่คือมันขึ้นแล้วมันล้มพี่โลด
ไปลัดอยู่กกกบอก
เห็น
เออ
บ่เห็น
ห้อยอยู่นี่แล้วโอ้ยลัดโลดตอนเช้าได้ยิง
ไปลัดอยู่เลยกกกบอกมันเห็นนะแล้วก็ลบออกมาพี่แล้ว
คอยเข้าแต่พูดแล้วเขาเขามาเลยยินบ่หมอบอดแรงงานคอยได้คอยคอยดวนไม้ไหวฮะ
ยังลบออกมา
เออ
หมอบอดหมูความทางขึ้นมาพี่ แล้วคอยตุ้ยแล้วกกกระบอก ไปเฮ็ดหากกกระบอกแล้วเบนเบนช็อตแล้วคอยออกมาขึ้นออกมาทางออกมาช่อยมันไปนั่งทาอยู่หันบ่ ไปบ่ทันได้หอดห้อยซ้ำนอกก่อนแล้วบุดโหลดโอ
เออ้
ย
สามโตปุดปัดปุดปัดเลยเนาะ
แล้วว่าบาดนี่หมด
อื
ทาง
นะไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็จังไป
มเอา
เออนำแต่เช้ามันนี่ครับ
น้ำ
อืม
อีเด้อ
อืม
ไป เดี๋ยวลงไปกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วก็ จังไปบัดนี้ทีมงานเฮาก็ทันได้มาครบดอกทุกคนนะหนึ่งเขา
นะครับฮะ
อ่า
โอ้เพิ่นเอา
อ่านว่าตอนเช้านี่มีสภาพแล้ว
อืม
เพิ่นนอนเอาแห้งคักได้แม่นของมันอะไร
เออแม่นเลย
เพิ่นว่าสินำห้อยบืนแน่นอนอยู่แล้วแม่น
อ่ามันมีประสบการณ์เลยเด้
เออไปละเมื่อยเนาะ
อันนั้นเมื่อให้เฮาปัจจุบันว่าหมูอยู่เขาเราหมุนป่าบัด
โอ้ของตัวเล็กแม่เจ้าแล้วเลย
แม่นเลย
มวยปืนนะอยู่ในนี้เด้ เขามีแต่นายพรานใหญ่มันเลยเด้
อาศัยเพิ่นผู้เคยมีประสบการณ์เฮายังเป็นนักเรียนอยู่เฮา
เออสอง
นี่บ่
สองนี่เด้อนี่
คือกันนั่นแหละ
นายพันกระต่ายเพิ่นนี่บ่
โอ้
คือกันนั่นแหละนี่
น้ำมวยปะเด้อเพิ่นนี่
น้ำหมู
บาดเสียบาดเห็น
เอออย่ามัน
อืม
เดี๋ยวเพิ่นหันเป็นอาจารย์เฮายังเป็นนักเรียนอยู่เฮาน่ะ
เออ เออ
หมู
บาดเสียบาดเห็นคือกันนั่นแหละวะ
หมูกับกระต่ายนี่ก็สิพอๆกันนั่นแหละรักคือกันน่ะ
เออ
หมูหลัก
ได้ก็ตายก็โทษหรือว่าผ่านเติบแล้ว
อืม
หมูหมูหลักกว่าได้
แม่นผ่านได้ เออ
ตาย
ก็ละ
ถึงอย่างว่ามันจุลูจุลูจุลูมาใส่เราได้
บางเทื่อก็ได้ลานไปลานลบมาคืนก็มีได้
เออนั่นแหละ
อืมนั่นน่ะนะคอยได้ปีเมื่อกี้นี่ก็ได้
อืม
ไม่สั้นได้
โอ้นั่นน่ะเนาะ
อ้าวได้กับตะบอล
คอยเจอไล่เถื่ออะไรก็ตายอยู่บ้านน่ะ บ่เคยได้จักเถื่อคันแลนหูตั้งที่ลีเลยแล้ว
ฝนตกลิ้นแหละเอาไปเลาะ
อืม
แล่นแล่นปุ๊บคอยไปไกลๆหนึ่งแล่นออกให้หน้าผู้คอยก็ยืนยืนท่ายืนไป
บางเทื่อลานที่ที่ไปชื่อที่จะน้อยลบมาคืนเราได้
อืม
แล้วแล่นโง่ขึ้นมาคอยไปง่อยข้างหน้าใส่คอยเดี๋ยว
อืม
ควักจะเพิ่นแล้วแหละ
ขี่หักในเลย
ว้าย
แน่นไปเฮ็ดเพิ่นแล้วแหละเนาะ
กับบอล อุ้ย
อ่า
ต้มทั้งขี้ทั้งหยังใส่กันลกคักปะนะ
เออ อ่าปุ๊ลงมาเลย รวมตัวกันบ้านนี่
เขาอิ่มไปโทษผู้หนึ่งเขาผมมาเขาเดิม
อันนี้ไก่นี่เนาะ
อ่าตัว
อืม
เอาสองติ๊บ
สุกแล้วเอา เอาหนึ่งสุกแล้วป้ายบานเนี่ย
อืมไป <laughs> ไปหลุดได้
แม่ควร
ไปหลุดได้
เอ้า อันแก้วนี่นะ
บ้านเนี่ยเลยเนาะ
อืม
สามโตเลย
หมอก
สามโตล่ะ
กัวมาดิ
ตั้งบุญปากกันเลยรอเนี่ย
เห็นว่าทาง
อืมรู้จักนั่นนี่สิมานำเบาไก่เรื่อยๆเนาะ
ไม่ได้
เออเอา มากับมันได้กิน
เพิ่นยันเพิ่นบ่ให้มาคือบ่ทำอยู่
<laughs>
บ่ทำมาคืออย่างแล้วบ่ให้มาเลยบัดไม่กี่เลย
โอ้ในผ่านบรรจับนี่ช่องในผ่านได้ช่องพลังร่วม
อืม บ่ บ่ให้มากับมาได้อยู่เด้อ
อืม
มีครูมานำของมันนี่
แน่เซ็ตบาทนี่
รู้จักแล้วบ่อนอยู่กะ
เด้อ หูจัก
เออ
เพิ่นสิหลีกไปไส
วางอยู่อีก
บ่ทำเพิ่นมาบ่ได้แล้วมาผู้เดียว
อ่า
อืม
อันนี้เพิ่นมาบัดยังได้ก็เจออยู่เนาะบลอจอกรถ
อืม
คนจักของมองอยู่เลย
อืม
ไปใช้เบาไก่เนาะ
อืม อยู่นี่แหละว่ะเอา เดี๋ยวกินไก่ก่อนแล้วก็
หมดเลยเนาะ
เดินทาง
หนังคักบ่มั้ง
อันนั้นมันเนี่ยบ่
นัวคักเลย
คักอีหลอ
พวกกระดูกมันนี่ เฮากินหมดแล้วนะอย่าถิ่มเด้อยัดจะดงไปดงมันไปแล้วก็หิวยามได้แหละเอาเข่ามาปั้น แล้วก็แห้งๆต้มจนน้ำกินไก่อีกวะ
อย่าไว้ต้ม ไว้ต้มส่วนน้ำดิ หอมคือเก่าได้
อืมแม่นเลย
ยังน่วงอยู่เลย
แล้วแล้วจ้ะเฮ็ดจังนี้บ่ใกล้สิบ่ได้เฮ็ดไปทางแล้ว
เห็นนะเห็นวนบ่ อ๋อ
โอ้น้ำห้อย
เออ
เฮ็ดให้แรงเขา
กินเลยไปเลย
บ่ปุ๊ ไปส่งเขาแมงวัน
มาแล้วบ่ฮอดใช้เลยสิท้าคันบ่มาเลย
อ้าวตอนนี้ก็ นั่งถาทีมงานเฮามาครบ ทีมงานเฮามาครบแล้วก็
มายางมาไว้แลนรถ
กินข้าวกินน้ำแล้วก็เดินทางไป
เห็นเต็มตาครับอะไรเสาหมูสามโต
ทุกคนนะ เอาขึ้นมาหอนนี้ก็ ห้องเข้าบอดอนก่อนเพียงว่าเพื่อนแต่เรื่องผู้เสียผู้สาว เออตั้งไปเป็นแต่เอาพวกนี้
บ่ได้ เห็นแต่เบาไก่นะว่าแต่เรื่องนี้นะ
เออโอ้โหไป เอาตอนนี้ก็เดินทางมาหอนเลยทุกคนวางทีในผ่านเพิ่นเจอหมูขามทางทุกคน นี่ อยู่นี่เลยนะ นี่เป็นขีดลูกศรเลย แล้วมันเข้าไปพุ่นส่วนไหนพวก
หมู่นี้ มีแหน่ครับไปเล่าตะโนด
เดี๋ยวส่วนทีมเฮานะ สีอันนั้นกันไปนะ
ไปเล่าตะโนดคุณหมู่
อ่าเนาะไป
จำว่าผู้นำห้อยก็นำแล้วก็ผู้อ้อมก็อ้อมทุกคนนั่นน่ะเลย แต่ว่าให้ผู้นำห้อยไปก่อน นะบัดนี้ก็ไปนำห้อยทุกคน เดี๋ยวทีมงาน นำห้อยเข้าไป แล้วส่วนเฮาสิอ้อมพวก มันมีตุยมีทางอยู่พุ่นนะ เดี๋ยวเลาะไปชน โอ้ก็ขนาดเลย เดี๋ยวไปตุยเนี่ย โอ้ยมันเข้าดงไปเลย ฮะตอนนี้ครับ มาลัดอยู่พี่ทุกคน ลัดบอลมันค่อยเคยข้ามเลยนะ เรื่องเสียงหัวตีกลับคืนเลย <laughs> ตอนนี้เรามา ลัดอยู่ทางหน้าพี่แหละทุกคน อยู่ซ้ายหวยนะ แต่ว่าคือเสียงโหวตกลับอีเลย ผมได้นี่เสียงหมูกินมากระบอกทุกคน ไปบ่ได้ มันเข้าไปไหนเลยนะ เดี๋ยวสิออม ปาโตเป็นตาเสียดายทุกคน ได้แนวเข้ามาแล้วมัน ไปเลยหมูหมูนะ แต่นี่เฮาเฮ็ดตุ้ยมานะเฮ็ดตุ้ยไว้มือหนาทุกคน แต่โซนนี่มีแต่กกมากระบกทั้งนั้นเลย เฮาเข้ามาแล้วมันได้กึนลมในจังหน่อย เดี๋ยวเฮาสิหักตุ้ยออกไปใส่ทาง บัดเวลามานะมันจังสบายนะ นี่มากระบกนี่ กกสุดผู้มันกินขนาดเลย แต่นี่เฮาสิหักไปตามกกกระบกเลย มันมีลายกกอยู่ มาเสียงกินปอก ปอกเลย แถวนี้มีแต่กกกระบก หมากร้อนหมดเลย ไปแม่นเฮามาเขาทางนี้โอ้ยพอดีเลย เป็นตุยเข้าไปนะอันนั้นเฮาบุผูกเข้าไป โอ้เรียบร้อยไปเลยทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งวางมันขวามนะ มันขามหรือว่ามันอยู่ ทรงนี่ต่อ นี่วางได้แนวเขาทรงนี่นะ โอ้แต่เสียดาย พี่ข้ามไปเลย โอ้ยแต่เสียดายเลย กินข้าวก่อน อยู่ข้าวและตอนนี้หัน ทีมงานเฮากะ จักแนวใดบ่ได้ยินเสียงเลย แต่ว่าเฮาแยกออกมาเลยนะ เพราะว่า ทีมงานตามนะก็เป่าโหวตนะ เงียบไปเลย เฮาก็เลย บ่ได้ไปเลย
เดี๋ยวจะหน่อยจึงเลาะลง เสียดายบางใดเนี่ย เสียงมันกินมากระบกนะตับตับตับ เอาปัญหาทางเขาไปเจอ ไปแล้วปุ๊มันอยู่เถิงปุ๊ ทางเขานะ แต่ว่าเขาหักตุยไป กินข้าวแล้วเดินทางต่อทุกคน เดี๋ยวเราลองเลาะไปทรงในเบื้องหน้าแล้วก็เกี่ยวไปปุ๊ แต่มานี่นะโอ้ได้เรื่อง แถบหน้ากงมากระบกหมดเลย แต่ว่าหมุนเข้าไปของใดโอ้ไป แม่นเราหาตุยก่อนก็ มีสิทธิ์ได้ยิงได้ทุกคน แต่เสียดายนะ ไปมันบ่มีทางเขาเลยแบบเราบุเข้าไป อันนั้นเลย ปลาสะอัน มันดังเลย เสียงกวกๆเกียกๆมันไปเลย อ่ะ เดี๋ยวเรา นี่ไปไปใหม่ๆเลยทุกคน พอ มันดุดเข้าไปใน แถวนี้นี่แม่นหมดเลย หอยหมูนี่ขนาดเลยทุกคน เบิ่งมันดุดตามแบบ ตามแคมนะ ขนาดเลย เดี๋ยวเราไปส่งนี่นะ เบิ่งแถวนะมันดุดนะ กอกอกอก ชู ตอนนี้มานี่ จะงอดใส่ น่าจะเป็นถึงจอมภูนะ ย่างมานี่ครับ เป็นสมงสมงปลายนะ นกลายขนาด โอ้ยรอขับมัน อ๋อเถอะ รอมาเรื่อยๆถึงฮอดถึงจอมภูเลยทุกคน หมูทางดังเปิดเปิดเปิดใจ โทรหาทีมงานนะได้ปติด อ๋อเถอะ ลิงเป็นหมูเลยทุกคน ขวาขวาเนี่ย โอ้ยแต่เสียดายทุกคน ต้นจุดจัดจุดจัดไปเลยนะ หมูมันไปน้ำลิง แต่เสียดายโทรหาทีมงานก็จักบ่ได้มีไผเปิด อันนั้นเลยบ่ได้มีไผเปิดโทรศัพท์เลย บ่ได้มีประโยชน์ โทรศัพท์บ่มีประโยชน์เลย <coughs> โอ้ เดี๋ยวโลกครับ มันอยู่ในนี่นะบ่ได้ไกลจากวางเฮาอยู่นี่ ว่าสิโทรบอกให้ซุเพิ่นมา คันมาหลายคนนะมีสิทธิ์เลยทุกคน ของที่แรกนะมัน มันทางดังแล้วเฮา เลยถอยออกไป ถอยออกไปไปหาโทรโทรหาทีมงานนะ กลับมานะมันยังอยู่อยู่ กับลิงนะ ของลิงบ่ได้ตื่นเลย ลิงมันบ่พาไปแล้วหมูมันบ่ได้ไป ของลิงมันอยู่เทิงต้นไม้มันบ่เห็นเฮา หมูน่ะมันอยู่หลุม เปิดเปิดอยู่โอ้ยแต่เสียดายนะ แต่ก็มันอันนั้นอยู่หมูหลายโต โอ้แต่เสียดายแฮงเลย โทรหาทีมงานก็จักแนวใดบ่ได้มีผู้เปิดโทรศัพท์เลยแต่ละคน โอ้ โทรหาพันแอดก็แล้วบ่ดอนก็แล้ว นายพันทองซาก็ แล้วบ่ติดจักคนเลย ป๊าด บางใดนี่เฮาเข้าบอนแล้วเฮาว่าสิมายิงกระหอก เฮาว่าสิมายิงกระหอกมาเพิ่น มาเจอลิงกับหมูเลย โอ้แต่เสียดายนะ มันอยู่โซงนะมันบ่มีทางไปแหละเฮาแล่นลัด บางใดนี่ พอลิงไปมันก็แตกไปหมดเลยหมู่อะ โอ้ เสียดายสุดๆเลยทุกคน แต่เดี๋ยวเฮาสิบ่ได้บอกซุเพิ่น เฮ็ดเงียบไปเลยเดี๋ยวสิไปถาม เป็นได้โทรศัพท์ปิดเครื่องหมดบ่สิบ่ะ โอ้แต่เสียดาย ผมเฮาถอดเกิบปะไว้อยู่พุ่นเลย มาก็มันทางดังใจคักเลย ที่แรกนะมันสงสัย แล้วมันก็หยุดมันกัก ลิงนะอยู่เทิงพู้นแต่เฮาบ่ได้เห็นลิง ที่แรกนะ บ่ได้ อันนี้เฮาว่าสิมายิงกระหอกนะมันยิงบ่ได้ หมูนะ เฮาบ่ได้ถือมา กะว่าสิให้ทีมงานถือมาให้นั่นเด้อทุกคน มา สองสาม คนนะ ได้ยิงได้บางใด
อ่าตอนนี้ก็เดินทางมา
เออเขาหลักเอา
ฮอดบอนนะไร
ไปเลยแนวเลย
บ่
มันอยู่เขต
เสิงโกกระบกลงไปนะ
คนบก
ใส่แหวอยู่บ่
ต่อกัน
เชื่อแล้ว
เอ
เชื่อไว้
อ
เป็นเลย มีฮีต
จังแล้วเดี๋ยวไปเบิ่ง
ไปกินข้าวไปเลยเบิ่ง
หักเจียงกระลุกคุกคัก หักกันบ่ไปแล้วอันนี้จะไป
เสียงกระลุกคุกคัก
เออ
โอ้ย
ควาย
อืม
เหมือนควายเลาะอยู่แถวนั้น
บ่
ลงไปเห็นควายปโลขึ้นมาไวโพดเลยเนาะ
ประมาณ นี่แหละ
เบิ่งโอ้ย
เก้าสิบเก้า
มันนอนอยู่หันละ
อื ม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
คือแมนเท่ากับ
คันคันมันมีแม่นหมูได้เฮ็ดแนวใด
เมื่อวานนี้
เอ๊ะกะเบิ่ง
เออ
นี่แบบนี้นะ
อ่า
แมงวันยังตอมอยู่บอน
นี่ก็มาอันนั้นทีมงานนะ
กระทุแล้วคันมันถือก็ดีเลย
ได้บ่บอล
ได้กินซีนนะ
โอ
มา
้
นอยู่มานอยู่
อันนี้จีรอบ่
หมาย
เอออะไร
จักสิได้กินสิ้นแล้วไปเอาได้
ได้กระหอกตัวนึง ย่านทีมงานบ่มานก็เลย
อืม
หาแนวกินไว้ก่อนวะ
บัดบัดเลิก
นำแต่สัตว์ใหญ่หลายเด้
ตอนยังเว้นนั้นนำ
มีแต่สิได้สิได้คั่วหมูก็บ่จักแล
แนะนำบ่
แล
แสดงว่าไปเห็นมาแล้วได้นี่เนาะ
จากแล้วไปเบิ่งถ้าเบิ่ง
เอาเฮ้อบ่อันนั้น เฮ้อในหาดใหญ่เพิ่นมือมือเสียก่อนเป็นหยัง
ให้เพิ่นเมื่อก่อนเนาะ
เปลี่ยนใจแล้ว
เพิ่นเพิ่นอย่ามือเด้เด้
เปลี่ยนใจแล้ว
เออ
เพิ่นว่าอย่ามือแล้วมือเดียว
โอ้มาร่อนเมื่อดิ
เออเพราะ
เมื่อเราไปไหน
มืออื่นนี่ว่าสิอยู่ต่ออีกคืนนึง
เออนั่นนั่นบ่ เอาเอาเอา
รถมันอันดับบ่ได้เด้
เออ เออยังแป้งบ่ได้บ่
อืม
อ่ะ มาทางนี้ก็
มาเอารถคันใดก่อน
อันนั้นกิน
ฮึ
อะไร
คือว่าอันนั่นปะ
ก็ห้องก็หอกนี่เป็นได้
กิน เป็นกินแล้วมันยังดิบ
เป็นกินแล้วมันยังดิบ
มันยังดิบ
หนึ่งเขากันเนาะ
อืม
หนึ่งเขาแต่จังอันนี้
นี่จะโตถือกันนี่เจ้า
ปั่นก่อน
เอา
คนล่าง
นี่ก็เดี๋ยว
นั่นแหละไว้
กินข้าวแล้วทุกคน
มันล่างล่างลึบเลย
จังสีเลาะไปเบิง
ล่างเออ
เพราะว่าตอนที่ว่า
กินเลย
เฮานั่งอยู่ในหันนะนะเฮานั่งอยู่ในหนาพานะเฮาแนมลงไปนะ เฮาว่ามีบางอย่าง แบบมันดึงอย่างนั้นนะกักกักกักแบบดังอะไรนั่นนะ
โอ้ยถือแล้วไปเอาไป
แต่ว่าลิงนั้น
เอามากินนะ
ลิงนะมันไปในหัน มันไปในหันแล้วที่นี่ อันอันนั้นมันจังดังนะนะ คือว่าลิงนะมันบ่ได้ลงไปใส่ในหันว่ะแต่ว่ามันดังผิดปกติ
ปูป่าปูป่าเลย
เฮาก็เลยนั่งอยู่ในหัน
เป็นลิงยันลิงหั่น
บ่
บ่
ลิง
ลิงมันไปตามดินไปตามดิน
ลิง
บ่ลิงนะมันไป
ไปตามดินมันกับบ่อยู่หมองเก่าได้
อันนั้นต่างหาก อันนั้นมันดึงอยู่วางเก่านะนะกัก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 แล้วก็
ไปแล้วก็เงียบเลย คัน
เบิ่ง
แบบว่า
ประเภท
จาก
มัน
คือกักนี่แหละ
แบบคือคักคือคักคือกันลิงจ้ะแบบมันโตนไหม
อืม อืม แต่ว่า
คือคักรู้ไรลิง
ทีมงานว่าใส่
คือคักคือคัก
ใส่แหวในหัน
เออจะได้ก็จะได้ก็ไปเบิ่งเอานี่แหละไป
อืม เอา เดี๋ยวจะหน่อย
มันถือกระสิหูจะหน่อยแหละ
กินข้าวแล้วเฮาสิไปเบิ่ง
เออโยกที่โต๊ะไปหั่น
เออ เดี๋ยวไปเบิ่งนะ แต่ว่ามั่นใจมั่นใจว่ามี
จุ่มนี่บ่ออกการจักเทื่อวะ
มีแนวถือทุกคนนะ
ตัวเขาก่อนนะวะ
ออกการจะคือโต๊ะคือ ทีมงานไปหาการหั่น แล้วคนคนนั้น
อะไร
เห็นเห็นหอยเก่าเก่ากระนำกระนำเขาเห็นหอยเก่า
มาหอดกับพากัน กินข้าวกินน้ำก่อน
โอ้ได้กินกี่ร้อยปีนี้เนาะ
อืม
กินตั้งปีแล้ว
เสียงเปิ่นค่ะมันก็
เออ
โอ้ยเคยว่านั่งลมเพิ่นตีเชิกกันบ่วะถึกอยู่
ยำ เดี๋ยวยิงก็หอกกินมากระบอกไปเนี่ย